ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้นะคะ <laughs> สวยไม่รู้ดอกอะไร แต่ที่บ้านจะเรียกเขาว่าดอกบานเช้านะคะ เพราะว่าเขาจะ บานตั้งแต่เช้าเลย พอแดดออกมาสายๆหน่อยเขาก็จะ หุบค่ะหุบนี่ สวยไหมคะ สวยเนาะขึ้นเต็มเลยค่ะ ไม่ได้ปลูกนะเขาขึ้นเอาเอง เนี่ย ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่สวยค่ะ สวยจังเลยนู่นน่ะเต็มเลยนู่นนู่นนู่นไปถึงนู่นเลย นู่นเลยค่ะ แล้วก็นี่ นี่จะให้ดูอันนี้นะคะเพื่อนๆนี่คืออะไร <laughs> มีแตงซ่อนอยู่ นี่ค่ะ ผลผลิตของเราก็เริ่มออกมาให้เห็นบ้างแล้ว นี่ในนี้ก็มีมะเขือแก่หมดแล้ว <laughs> มะเขือก็เป็นลูก จนแก่มาแล้วนี่ค่ะดีดีมะเขือมะเขือมะเขือ โอนก็ใช่ค่ะ เหลืองมันกินไม่ทันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะมะเขือ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆเอามาฝากค่ะเช้านี้